สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreammakerChannel ช่องมันชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> เกมนี้ก็เป็นเกมอินดี้สยองขวัญที่ชื่อว่า Silenced เติม ed เข้าไปนะคำว่า silence เนี่ยแปลว่าเงียบนะ เติม ed เข้าไปอย่างเงี้ยแปลว่าถูกทำให้เงียบนะ ก็เป็นเกมสยองขวัญที่ไม่รู้จะสยองขวัญขนาดไหน แต่เขาบอกว่าไม่ได้น่ากลัวมากๆนะ เราก็จะเชื่อเขา ถ้าใครพร้อมแล้วว่ามันไม่น่ากลัวมากๆ เราก็เข้ามาผจญภัย กับความถูกทำให้เงียบไปด้วยกันดีกว่านะไป ลุย เฮ้ย โอ้โห พอจะเพลย์ปุ๊บมันขยับขึ้นมาเลยดูดิ เฮ้ย โอ้โห นายมีลูกเล่น ปาบ มีคนมายืนอยู่ข้างๆนะ เนื้อเรื่องเกริ่นมาว่า เอรินเนี่ยเป็นนักเรียน high school นะที่กำลังจะจบการศึกษา 2-3 วันก่อนเนี่ยเธอได้รับ อะไรบางอย่างที่มันแปลกประหลาดมากๆ เป็นกระดาษแผ่นหนึ่ง จาก สมุดจดเก่าๆของเธอนะ ซึ่ง เก็บไว้ที่โรงเรียนประถม แล้วก็หน้ากระดาษนั้นน่ะแค่หน้าเดียวอ่ะมี เมสเสจเขียนไว้ว่า กลับมานี่สิถ้าเธอต้องการความทรงจำของเธอ ความรู้สึกที่มันแปลกประหลาดเนี้ยที่จะ ต้องการสิ่งที่มันหายไปคืนมาเอรินก็เลยตัดสินใจที่จะ เข้าไปในโรงเรียนร้างเพื่อไปตามหาสมุดบันทึกเล่มนั้น กด Enter เพื่อไปต่อ โอเค ได้สิ อยากได้ขนาดนั้นแล้วโอ้ ที่นี่ไม่เปลี่ยนไปเลยนะแล้วฉันเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันยืนขากลาง กดอะไรต่อโอเคมันไปต่อนะ กลับมาที่นี่ตอนกลางคืนนี่มันฉันคิดผิดหรือเปล่านะทำไมไม่มาตอนกลางวันล่ะ ใช่เธอควรจะมาตอนกลางวัน จริง ฉันไม่น่าจะไปสนใจไอ้เมสเสจไร้สาระนั่นเลยอ่ะ ใช่ แล้วปิดเกมเถอะ โอเค ใช้เมาส์ขยับนะแล้วก็ WSD กดคลิกซ้ายเพื่อดู Objective Find the Journal หาเอกสารสิ อันนี้เป็นหนังสือพิมพ์นะ Shorewood Tragedy Unfold เรื่องร้ายๆที่ชอวูดเนี่ยได้รับการ แบบ พิสูจน์แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแบบ ไขคดี ที่โรงเรียน ประถมชอวูดเนี่ยปิดจาก incident อะไรเนี่ย redact ไม่ใช่ redact แปลว่าอะไรขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะเข้าใจกันไม่สุด redact แปลว่าการแก้ไขนะ redacted ก็คือถูกแก้ไขแต่ไม่รู้ว่าแก้ไขอะไรนะ โรงเรียนเนี่ยได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วก็ขอโทษนักเรียน แล้วก็ผู้ปกครองรวมถึงอาจารย์ด้วย ซึ่ง ตำรวจเนี่ยยังสืบสวนอยู่ว่า อ๋อมันอาจจะแบบเหมือนโดนขีดฆ่าหรืออะไรอย่างงี้มั้ง redact ยังหาอยู่ว่าเหตุการณ์ของ มิกะ สุกิมุระเนี่ยนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะแล้วก็จะมีข่าวให้ดูต่อไปโอเค ได้แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักเรียนแลกเปลี่ยนนะโคตรมืด ซ้ายก่อนได้ไหมกลับบ้านเลย โอ้มืด มืดมากเลยครับพี่ โอ้มันล็อกนี่ฉันต้องหากุญแจก่อน โอ้อยู่คนเดียวปะเนี่ยเกมนี้จะเล่นจบปะเนี่ยมีสัตว์ประหลาดโผล่มาเปล่า อันนี้เข้าไม่ได้นะ นี่อะไรอะตู้งั้นหรือ กดได้ไหม ทำไมมันเหม็นจังเลยเนี่ยกลิ่นอะไรพิลึก กลิ่นอะไรก็กลิ่นขยะตรงนี้ไง กดได้ไหมไม่ได้อันนี้ก็ต้องการกุญแจเช่นกัน ไม่ได้ไม่ได้กุญแจต้องการกุญแจหมดเลย โอเคแสดงว่าทางนี้ไปไม่ได้แล้วนะไปดีกว่า นี่อะไรเนี่ยสวิช มีใยแมงมุมด้วยเหรอ โอ๊ย อะไร เรากดได้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ได้นี่ โอ้ได้แล้วนี่ไง โอ้คือเรากดประตูได้ไกลมากเลยนะเมื่อกี้ยืนห่างประตูโคตร เอ้าไม่ได้แล้วอ่ะกุญแจอยู่ไหนอ่ะ โอเคจบสิ้นภารกิจ <laughs> กลับบ้านกันเถอะเธอมันไม่ควรมาเลยมัน มืดและอันตราย ฉันไปไม่ได้ฉันจะต้องหาให้เจอก่อนนะ แต่เราไม่มีกุญแจ เธอจะไปหากุญแจที่ไหนเหรอ ตั้งสตินะ ตั้งสติสมาธิ พอเรามีสติเราก็จะมี อ๋อมันมาทางนี้ได้ จะเกิดปัญญามีสติแล้วจะเกิดปัญญาจริงๆห้องน้ำงั้นหรือห้องน้ำที่แตกพัง เคสโอ เคยอยู่ที่นี่ โหเนี่ยเราเปิดประตูได้ไกลมากจนน่ากลัวนึกออกปะ โหส้วมมันลอยๆอยู่อย่างนี้ได้ไงเนี่ยอย่างนี้หักง่ายปะ เนี่ยเหรอกุญแจ ใครเอากุญแจมาทิ้งไว้ในส้วมเนี่ย โอ้โหหัวเราะทำไมอ่ะ เพื่อนเล่นเหรอ ไม่เอาเด้ ได้กุญแจแล้วก็เปิดอันไหนก็ได้ปะวะ นี่ไงเปิดได้แล้ว นี่คือ journal ที่เราหาใช่หรือไม่นี่ไง กระดาษอะไรแบบว่า ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เป็น สิ่งที่มิกะทำเป็นประจำนะ ฉันไม่เคยทำอะไรที่ไม่ดีเลยไม่เคยแกล้งใครสักคนด้วย ทำไมพวกเขาถึงต้องใจร้ายกับฉัน ฉันทำทุกอย่างที่พวกเขาบอกนะทุกอย่างเลยแล้วดูสิว่าได้อะไรคืนมาพวกเขาไม่เข้าใจเหรอพวกเขาไม่รู้สึกเหรอว่าฉันรู้สึกยังไงอ่ะ ถึงแม้ว่า วันนี้มันจะต่างออกไปพวกเขาไม่ได้พูดอะไรพวกเขาอยากจะเป็นคนดีกว่านี้สักหน่อยไหม ถ้าฉันไม่ได้ร้องไห้ออกมา พวกเขาก็คงจะหยุดเหรอ พวกเขาก็ร้องพอเราร้องไห้ก็หัวเราะใส่เราอีก มันมากเกินไปแล้วแต่ว่าเอรินน่ะเธอต่างออกไปเอรินก็คือเรานี่ ใช่ป่ะ มึงหัวเราะทำไมอ่ะ <laughs> ถ้าเราทำดีเธอก็อย่ามาหลอกเรา ดูดิมีอะไรอีก ไม่มีแล้วเหรอตรงคอมเนี้ย กดได้ไหมไม่ได้นะคอมนี้กดไม่ได้ นี่มีอะไรหรือเปล่า นี่เจอกุญแจอีกดอกหนึ่ง โอเคมีดอกเดียวใช่ไหมมีอีกดอกไหมเดี๋ยวไหนๆก็เข้ามาแล้วเข้าไปดูให้สุด ไม่มีโอเค โอ้ มิกะ ถ้าเราเป็นเพื่อนที่ดีกับเธอเธอก็ไม่ต้องทำอะไรเราป่ะ เธอไม่ต้องหัวเราะใส่หูเราด้วย มันมีประตูอีกบานหนึ่งไม่ใช่หรอวะอ๋อโอ้ เอาแค่พอดี โอ้เปิดได้แล้วขอบคุณครับ มิกะถ้าเธอไม่อยู่ในโลกใบนี้แล้วอ่ะ มาบอกดีๆก็ได้เข้าฝันอะไรเงี้ยเดี๋ยวทำบุญไปให้นะไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนี่ไง Journal จริงคืออะไรอ่ะ นี่ไงกระดาษหนึ่งแผ่น นี่กระดาษอะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว อิรินเนี่ยเป็นคนที่ดีที่สุดเลยนะ เธอฉลาด น่ารักสนุกสนานแล้วก็ จะแบบ คอยคุยกับฉันอยู่ตลอดเลยถึงแม้ว่า คนอื่นจะไม่สนใจฉันเหมือนฉันเป็นอากาศธาตุแต่ว่า เอรินสนใจฉันแล้วก็ทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นมากเลยในที่เนี่ย คือแบบฉันก็สามารถที่จะทนการ รังแกกลั่นแกล้งกันได้อะ ตราบใดที่เอลินยังกลับมา ในวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะกินข้าวกลางวันด้วยกัน เธอน่ะเป็นแสงสว่างในชีวิตของฉันแล้วล่ะ เราตัดสินใจที่จะเจอกันหลังเลิกเรียน ไปที่ห้องสมุดนะ ฉันซ่อนสมุดไว้ใต้โต๊ะ ฉันต้องไปหามันให้เจอแล้วก็เอามันไปคืนที่ห้องสมุด โอเค ว่าแต่แถวนี้เธอมีกุญแจอีกสักดอกไหม ไม่มีแล้ว อะไรยูไลโกหกอะไรไม่ได้โกหกอะไรเลยไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ แล้วไม่มีกุญแจแล้ว อันนี้เปิดไม่ได้เราต้องไปห้องสมุดเหรอห้องสมุดอยู่ไหน เฮ้ยไม่เจออ่ะ หรือว่าเราพลาดกุญแจในห้องนั้นไปนะ ไม่ได้ฉันยังกลับไม่ได้ฉันยังหาของไม่ครบ ขอดูอีกทีนึงมันอาจจะมีกุญแจอยู่ในห้องนี้นะแต่เราไม่ทันสังเกตไงเมื่อกี้เราได้ หนังสือมาเล่มหนึ่งนะใต้โต๊ะใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้กุญแจ ไหนกุญแจฮัลโหลฮัลโหล Where's the key นี่เดิน <laughs> เดินขึ้นบนโต๊ะด้วยนะ ไม่มีกุญแจเธอ แต่เขาบอกว่ามันอยู่ในห้องสมุดนะมันอาจจะเป็นห้องเมื่อกี้หรือเปล่า นี่ไงห้องสมุดอะ มีเปล่า ไม่เจออะไรนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ อยู่ดีๆฉันก็ได้ยินเสียงห้องข้างๆเปิดอะ ในที่ที่ไม่มีคนอย่างเงี้ยนะ โอ้โห เปิดให้ด้วยเหรอขอบคุณครับ นี่คือห้องอะไร ห้องอะไรไม่รู้มีเครื่องเล่นวิดีโอด้วยนะ มีตู้กดกาแฟด้วย มีคอมพิวเตอร์ที่ล้มอยู่ นี่ไงเจอแล้ว แล้วอยู่ดีๆเครื่องนี้ก็เล่น ไฟล์เทป ให้หาเทปเหรอแล้วเทปอยู่ไหนล่ะ จะรู้ไหมล่ะ อยู่ห้องนี้หรือห้องไหน แล้วทำไมเราต้องทำตามคำสั่งของจอนั้นด้วยอ่ะ เทปอยู่ไหนอยู่ในนี้เปล่า เช็คเด้ไม่มี มันล็อกอ่ะมันเปิดไม่ได้ เทปอยู่ในห้องน้ำเปล่า เอ๊ะนี่อะไรอ่ะ แมลงสาบโอ้โหเพิ่งสังเกตกูไม่ชอบแมลงสาบเยอะด้วย กลัวมาก ตัวเล็กๆพอได้ตัวใหญ่ไม่ไหวจริงๆ ไม่มีชื่อว่าอะไรนะเทปในนี้งั้นหรือ ไม่เจอนะเทปไม่มีโอเค เทปอยู่ไหนแล้วเนี่ยบอกใบ้ฉันหน่อยสิ เอรินเธออยากให้ฉันเห็นอะไรบอกฉันมา ฉันพร้อมแล้ว นี่ไง ปึ๊บเทป มา ยื่นมาเลย ยัดเยียดเข้ามาสิ อยากให้ดูก็ยัดเยียดเข้ามา อะไร อยู่ดีๆก็บังคับให้มาตรงนี้คืออะไร ฮะ เสียงโทรศัพท์นั้นคืออะไร อันนี้อ่านได้นะกระดาษบอกว่า ความจริง มิกะสุกิมุระ ถูกพบอยู่ในล็อกเกอร์ ที่โรงโอ้โหไอ้กลิ่นเหม็นนั่นไงที่โรงเรียน อาจจะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตก็ได้น่าจะขาดออกซิเจน แล้วก็มีวิดีโอสัมภาษณ์หลายอันบอกว่า พิสูจน์แค่ว่าเป็นอุบัติเหตุแต่พวกเรารู้จักเอลินนะ พวกเราคิดว่าเธอ ฮะ พวกเรารู้ว่าเธอถูก ฉันหลอกเหรอ ให้เข้าไปในห้องสมุด แล้วก็ไปเจอพวกเพื่อนๆ จับ ยัดเข้าไปในล็อกเกอร์ เธอนั่นแหละที่เป็นคนทำ เธอล็อกประตู แล้วก็บอกว่าให้ปล่อยฉันอยู่ในวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นความผิดแกเฮ้ยเราชั่วร้ายขนาดนี้เลยเหรอ เอลินเธอชั่วร้ายขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหจงไปยอมรับกรรมซะเถอะ ได้เลย ในเมื่อฉันเลวขนาดนั้นฉันจะยอมรับ ฉันพร้อมจะตายแล้ว นี่สิสุดปลายทาง โทรศัพท์ เข้ามาเลย เงาไงจับกูสิ จับกูสิ มันไม่ให้เราไปต่อนะหรือมันให้เราถอยวะ หรือเราหนีความจริงมา แน่ๆเลย มันก็เลยโทรเรียกเรากลับมา ตามมาบอกว่าไปละ เอาไม่มีอะไรนะหรือว่าเราต้องคลิก ที่เจ้า รูปร่างแดงๆนั่น คือเราอะไปเป็นเพื่อนที่ดีแหละก็ไปหลอกให้เขาโดนขังไว้แล้วขังไว้ วันหยุดเลยนะคือตลอดวันหยุด มันช่างโหดร้ายเหลือเกินอ๋อเราเดินผ่านไปได้นี่ไง เฮ้ย โอ้โหมันไม่สร้างสรรค์เลยนะเอาขังแล้วก็อุ๊ยนี่ตัวเรา ทำอะไรไว้จำได้หรือเปล่า เออ True Ending เผชิญหน้ากับความจริงนะ เฮ้ยโอ้โห จบไปแล้วแล้วถ้าไม่ True Ending นี่คือยังไงอะเราก็คือเราไม่ยอมรับเงี้ยหรอ เฮ้ยแต่ว่าก็ชัดเจนดีนะมันก็เป็นเกมที่สื่ออะไรชัดเจนดีว่าการที่เราทำอะไรผิดไปสักอย่างหนึ่งอ่ะมันแบบมันก็ต้องได้รับผลกรรมนะไม่ใช่ว่าแบบว่า จะมาบอกว่าเป็นเด็กแล้วทำผิดไปก็ ไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะเพราะว่าเรื่องราวอันนี้มันบอกว่ามันเกิดขึ้นในสมัยประถมใช่ไหมจะมาบอกเฮ้ยเด็กทำอะไรมันสุดท้ายแล้วมันไม่รู้เรื่อง สุดท้ายถ้ามีคนบาดเจ็บหรือตายมันก็ต้อง รับผิดชอบกันไปนะซึ่งอันนี้ ตามข่าวก็คือมันเหมือนไม่มีใครรับผิดชอบไงเพราะว่าบอกว่าเป็นอุบัติเหตุไงผีก็เลยกลับมาล้างแค้นเองดีมากเลยนะชอบชอบชอบกลับมาล้างแค้นอย่างนี้นะแต่อย่าล้างแค้นน่ากลัวมากนะกลัว <laughs> โอเคเนาะเราไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย เกมนี้ดีนะเวรย่อมระงับด้วยการจองเวร